ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่ๆชายแดนทุกคนนะครับ ขอบคุณที่เสียสละเพื่อความสงบและความปลอดภัยของบ้านเมืองของเราครับ เป็นกำลังใจให้ครับสู้ๆครับ
ก็ขอขอบคุณพี่ๆทหารทุกคนนะคะ ที่เสียสละเพื่อประเทศชาติบ้านเราค่ะ พวกเรารู้ว่าแต่ละวันที่พี่ๆต้องเจอกับความเสี่ยง แล้วก็ไม่รู้ว่าความปลอดภัยมันก็แทบจะไม่มีค่ะ ก็ขอให้พี่ๆทุกคนมีกำลังใจนะคะ เพราะว่าไม่ว่ายังไงก็พวกเราเป็นกำลังใจให้พี่ๆเสมอค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่ๆทหารทุกคนนะคะ ที่อยู่ที่แนวหน้าที่กำลังปะทะกับไทยกับกัมพูชานะคะ ขอให้ทุกคน ปลอดภัยกลับบ้านไปหาครอบครัวได้นะคะ แล้วก็ขอบคุณที่เสียสละเวลานะคะ
ครับถึงพี่ๆทหารทุกคนนะครับ อยากให้รู้ว่า พวกคุณมี พวกเราอยู่ข้างหลังเสมอครับ คอยส่งแรงใจ คอยส่งความภาคภูมิใจให้กับพวกคุณครับ เพื่อชาติเพื่อแผ่นดิน และก็เพื่ออนาคตของเราทุกคนครับขอบคุณครับ
ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทหารทุกนายนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากที่ปกป้องประเทศแล้วก็ประชาชนของเราค่ะ แล้วก็ขอให้กลับสู่อ้อมกอดของครอบครัวที่คุณรักแล้วก็ปลอดภัยทุกอย่างค่ะ
ก็ขอขอบคุณพี่ๆทหารทุกคนนะครับ ที่คอยทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันแนวหน้าของพวกเราทุกคนนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยนะครับ ที่ทำให้พวกผมยังมีชีวิตที่สงบสุขแบบนี้ได้ทุกวันครับขอบคุณครับ
ขอขอบคุณพี่ๆนะคะ พี่ๆทหารทุกคนเลยที่เสียสละ เวลาของตัวเองเพื่อปกป้องชาติค่ะ พวกเราคนไทยพร้อม support และให้กำลังใจพี่ๆอยู่เสมอค่ะ ขอให้พี่ๆกลับบ้านปลอดภัยไปหาครอบครัวนะคะ
ค่ะก็ขอบคุณพี่ๆทหารไทยทุกคนนะคะ ที่เสียสละเวลานะคะ แล้วก็เสียสละชีพของตนเองเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองของพวกเรานะคะ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้พี่ทหารไทยทุกคนนะคะแคล้วคลาดปลอดภัยแล้วก็กลับบ้านในสวัสดิภาพทุกนายค่ะขอบคุณค่ะ
ขอเป็นกำลังใจให้พี่ๆทหารทุกคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆค่ะที่ปกป้องประเทศไทยบ้านเราค่ะ อยากให้อดทนแล้วก็เข้มแข็งมากๆนะคะเพื่อที่จะได้กลับบ้านอย่างภาคภูมิใจค่ะ
ฝากถึงพี่ๆทหารทุกคนนะครับ ทุกเหงื่อที่ไหลทุกก้าวที่เดิน คุณคือเกราะป้องกันของประเทศครับ พวกเราพร้อมเป็นกำลังใจให้พี่ๆทหารเสมอไปครับขอบคุณครับ
ฝากถึงพี่ๆทหารทุกคนและผู้เสียสละแนวหน้าทุกนายนะครับ ผมขอให้กำลังใจพี่ๆทหารทุกคนให้อดทนเข้มแข็งและปลอดภัยนะครับผมขอพระ อาจารย์ขออีกรอบได้ไหม ขอคุณพระศรีรัตนตรัยให้ปกป้องพี่ๆทหารได้กลับบ้านมาอย่างปลอดภัยพวกผมภาคภูมิใจในตัวพี่ครับขอบคุณครับ
ขอเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมส่งกำลังใจให้กับพี่ๆทหารชายแดนทุกคนค่ะ ขอบคุณที่สละเวลาทุ่มเทแรงกายและแรงใจในการปกป้องประโยชน์ของคนในชาติ และขอให้กลับบ้านเราอย่างปลอดภัยนะคะ
ครับผมก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่ๆชายแดนทุกคนนะครับผมขอบคุณที่เป็นโล่เป็นป้อมปราการให้ประเทศไทยของเรานะครับผมขอให้พวกพี่ได้กลับบ้านอย่างสวัสดิภาพกลับไปหาครอบครัวที่รักนะครับผมขอบคุณครับ
ครับก็ ถึงพี่ๆทหารทุกคนนะครับพวกผมขอเป็นกำลังใจให้พี่ๆทหารทุกคนได้กลับบ้านอย่างปลอดภัยแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทหารทุกคนนะครับที่เสียสละแล้วก็ช่วยปกป้องบ้านเมืองและประเทศชาติของเราไว้ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณนะครับพี่ๆทหารทุกคนที่คอยปกป้องพวกเรา ขอบคุณมากจริงๆนะครับขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ ขอให้กลับบ้านโดยสวัสดิภาพขอบคุณครับ
ก็ขอขอบคุณพี่ทุกคนที่คอยปกป้องชายแดนไทยนะครับพวกพี่ๆเป็นวีรบุรุษของชาติที่ปกป้องพวกเราอยู่ก็จะคอยเป็นกำลังใจให้ครับพวกเราทุกคนเชื่อมั่นตัวพี่ครับผมครับ